ทำไมคนไทยถึงชอบแบรนด์โตโยต้าทั้งกระบะทั้ง SUV รวมไปถึงรถเก๋งซีดานและรถเก๋งขนาดเล็ก รวมไปถึงรถผู้บริหาร วันนี้นำข้อดีของโตโยต้าในส่วนของกระบะขนาด 1 ตันและรุ่น GR มาดูกันว่ามีข้อดีอะไรบ้าง และแฟนๆจะโดนใจหรือเปล่ากับข้อดีนี้ หรือว่าคนที่ใช้งานอยู่มีข้อดีอะไรเกี่ยวกับ Toyota Hilux ร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้นะครับ ใต้คลิปนี้ได้เลย สวัสดีแฟนทุกท่านนะครับ วันนี้พาเพื่อนๆนะมาพูดถึงข้อดีของ Toyota นะครับ Hilux นะกระบะขนาด 1 ตันและรุ่น GR นะครับว่าทำไมถึงครองยอดจำหน่ายครองใจคนไทยได้ถึงยาวนานขนาดนี้นะครับมาดูกันว่าจะโดนใจสาวก Toyota หรือเปล่านะครับข้อที่1นะครับศูนย์บริการนะบริการหลังการขายค่อนข้างที่จะดีนะครับหลายๆคนที่ได้ใช้งานค่ายนี้ก็ถือว่าค่าบำรุงรักษานะครับเข้าศูนย์แต่ละรอบนะเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเช็คระยะถือว่าไม่แพงนะครับ ราคาสามารถจับต้องได้และอะไหล่นะครับหาได้ตามท้องตลาดรวมไปถึงอู่บริการต่างๆนะครับก็สามารถซ่อมในส่วนของรถยนต์โตโยต้าแล้วก็ดูแลเป็นอย่างดีเลยนะครับข้อที่2นะครับศูนย์บริการนะครับมีทั่วประเทศนะครับไม่ว่าจะอยู่ที่อำเภอนะครับตัวจังหวัดนะก็มีให้อย่างครบครันนะครับถือว่าควบคุมทุกพื้นที่นะครับทั่วประเทศส่วนข้อที่3นะครับดีไซน์ของตัวรถนะครับไม่ว่าจะเป็นดีไซน์ภายนอกนะรวมไปถึงดีไซน์ภายในออปชั่นต่างๆที่ให้มาก็เหมาะสมแก่การใช้งานนะครับรวมไปถึงราคาของแต่ละรุ่นนะมีรุ่นย่อยให้เลือกหลายรุ่นนะครับและยังสามารถขนในส่วนของสิ่งของต่างๆหรือแม้กระทั่งนะครับนำไปใช้งานในเชิงพาณิชย์นะครับหรือว่าใช้เป็นรถครอบครัวในรุ่น4ประตูทั้งรุ่นแคปนะครับแล้วก็รุ่นหัวเดี่ยวนะก็สามารถใช้งานได้อย่างควบคุมนะครับเครื่องยนต์ไม่จุกจิกนะครับดูแลง่ายแล้วก็ทนทานนะครับต่อสภาพอากาศ ในบ้านเรานะครับถือว่าเป็นอีกหนึ่งอย่างนะที่โตโยต้ายังครองเบอร์หนึ่งในเมืองไทยส่วนข้อที่4นะครับอัตราการสิ้นเปลืองนะถือว่าเป็นเบอร์ต้นๆนะครับการประหยัดน้ำมันนะถือว่าทำได้ถึง 13-15 กิโลต่อลิตรเลยนะครับทั้งเครื่องยนต์ 2.4 และเครื่องยนต์ 2.8 นะครับเมื่อเทียบกับคู่แข่งนะครับถือว่าอยู่เบอร์ต้นๆนะครับการประหยัดน้ำมันนะถือว่าเป็นอีกหนึ่งปัจจัยนะที่ทำให้ค่ายนี้นะครับยังยืนหนึ่งในส่วนของเรื่องยอดจำหน่ายต่างๆส่วนเจนใหม่จะมานะครับหลายคนก็แอบหวังว่าเจนใหม่นะครับจะมีการปรับเปลี่ยนในส่วนของ detail ภายในรวมไปถึงภายนอกนะครับอย่างที่เราเห็นในรถที่วิ่งทดสอบนะครับถือว่าดีไซน์ภายนอกมีการปรับเปลี่ยนนะครับและอีกหนึ่งอย่างก็คือ detail ภายในนะครับนั่นจะมีการเปลี่ยนในส่วนของแผงแดชบอร์ดใหม่ทั้งหมดรวมไปถึงกระบะสมรรถนะสูงอย่าง GR นะครับที่หลายคนก็แอบหวังในส่วนของเครื่องยนต์ V6 นะที่จะเข้ามาทำตลาดในเมืองไทยนะครับแล้วแฟนล่ะครับมีความคิดเห็นยังไงกับข้อดีที่กล่าวมาทั้งหมดของค่ายนี้นะครับอาจจะมีมากกว่านี้นะสำหรับ การใช้งานของ Toyota นะครับ Hilux Revo นะหรือว่า Vigo นะครับก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะใต้คลิปนี้เลยนะครับถือว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นนะที่อยู่คู่กับคนไทยมาอย่างยาวนาน และการใช้งานการ service ต่างๆนะครับรวมถึงบริการหลังการขายถือว่าค่ายนี้ทำได้ดีเลยทีเดียวนะครับสำหรับ Toyota รอดู gen ใหม่ในช่วงปลายปีนี้นะครับกับ Toyota Hilux Travo นะใกล้เข้ามาแล้วนะครับเริ่มมีการขนส่งหรือว่าการที่จะเตรียมตัวที่จะเปิดตัวในเร็ววันนี้สำหรับ Toyota Hilux แฟนๆมีความคิดยังไงกับค่ายนี้คอมเมนต์บอกกันเลยนะครับใต้คลิปนี้เลยไงก็ฝากติดตามนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยสำหรับวันนี้ก็สวัส